ไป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  ไปเที่ยวปักใต้ ไปแลนั่งลุง
ท่านผู้ชมครับนั่นนำท่านผู้ชมครับเข้ามาในรายการแหลงข่าวรอบเกาะช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเป็นช่วง จริงๆแล้ว ทุกวันศุกร์เนี่ยจะเป็นช่วงแหลงข่าวเหล่าคลิปวันนี้ก็เลยต้องข้อน้องตูเป็นกรณีกรณีพิเศษในเรื่องของการจะได้เชิญผู้นำ ของท้องถิ่นผู้นำของจังหวัดแล้วก็ผู้นำที่เขาทำกิจกรรมดีๆให้กับสังคมส่วนร่วม ก็ได้มาบอกเล่ากล่าวซิบให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับทราบว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรบางที่มันเกิดประโยชน์ต่อวิถีชีวิตของคนนะครับ ก็เลยต้องต้องข้อเป็นกรณีพิเศษวันนี้ผมมีซ่องชุดชุดแรกกันผ่านไปแล้วเดี๋ยวชุดของโรงแรมโรยัลภูเก็ตซิตี้ ชุดนี้เป็นชุดของชมรมชาวตรังนะครับกา วันนี้ก่อนอื่นต้องขอบคุณครับร้านบ้านจานดาวเทียม ร้านบ้านเจ้าดาวดาวเทียมนี่ครับท่านต้องการจะติดตั้งจานดาวเทียมทุกชนิดทุกประเภทแล้วครับหรือว่าจะติดตั้งกลองสำหรับทีวีในการดูชมรายการต่างๆสามารถปรึกษาได้อยู่ที่ถนนศักดิเดชซอยหนึ่งนะครับกลายกับสารปัดฉังติดต่อทางโทรศัพท์ที่หมายเลขศูนย์ เจ็ด หก สอง สี่ สอง ศูนย์ สาม ห้าครับนั่นคือร้านบ้านจานดาวเทียม ผู้นำที่มาคุยกันในวันนี้ก็จากชมรมชาวตรังวันนี้ก็ท่านประธานชมรมชาวตรังนะครับ ท่านบุญจวนพาณิชย์ท่านผู้บักษารองหัวหน้าศาลจังหวัดภูเก็ต นะครับแล้วก็มี รองประธานแล้วก็เป็นนายกสมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ตด้วยคุณธรรมวุฒิวงศ์เจริญยศนะครับก็อูดของเรา อีกคนนึงครับน้องสาวที่น่ารักนะครับก็เป็นคนขยันในการช่วยเหลืองานของชมรมมาก นะครับส่วนอีกต่างหาก นะครับน้องวรนุชเพชรดีเป็นผู้สื่อข่าวภูเก็ตคัดเสร็จครับ สวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นจะถามถึงโครงการเพราะว่าโครงการนี้ใช้หัวข้อว่า English on Tour by Trang-Phuketครับนะครับคือชมรมชาวตรังก็จะ จ่ายครูที่มีความรู้ความชำนาญเชี่ยวชาญในการสอนภาษาอังกฤษไปจังหวัดตรังนะครับโครงการนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ครับก็อยากเรียน
ครับ
กับท่านผู้ชมและก็พี่หน่วยนะครับ
ครับ
จริงๆก็เคยมาออกรายการนี้สองครั้งและก็เคยเกริ่นไว้เบื้องต้น
ครับ ครับ โอ้ครับ
เบื้องต้นถ้าพี่หน่วยจำได้นะครับถ้าพี่หน่วยจำได้ว่า
ครับจำได้ครับจำได้
ตอนที่ผมเข้ามารับตำแหน่งเป็นประธานชมรม
ครับ
จังหวัดตรังชาวจังหวัดตรังในจังหวัดภูเก็ตใหม่ๆก็ได้วางกรอบการทำงาน
ครับ อืม ครับ
เอาไว้จะวางกรอบการทำงานไว้ตลอดปี
อืมครับ
นะครับและก็ ในที่ประชุมก้องก้องชมรมเองนะครับได้มีการเสนอ
ครับ
กิจกรรมดีๆหลายๆกิจกรรมโครงการดีๆหลายๆโครงการเข้ามา
ครับ
และก็โครงการนี้เป็นโครงการหนึ่งซึ่งหนองเศร้า
ครับ
ได้นำเสนอขึ้นมานะครับนำเสนอขึ้นมาแล้วแต่ประชุมก็เลยบรรจุก็เป็น
อืม
โครงการหนึ่งใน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 กรอบการทำงานของของชมรมนะครับของชมรม
ครับ ครับ อืมคดีนะ เอ่อรูปแบบของโครงการนี้จะมีรูปแบบอย่างไรกับวิธีการอะไรแบบนี้
อ่าผมอธิบายคร่าวๆเดี๋ยวลงลึกจะให้น้องสาวได้อธิบายนะครับก็คือว่า
ครับ อ่า ครับครับ
น้องก็นำเสนอโครงการก็เขียนโครงการและนำเสนอโครงการเข้ามาว่า
ครับ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ย ในชนบทแถววันเราเองนะครับในจังหวัดตรังเองเนี่ยยังมีโรงเรียนหลายๆโรงเรียน
อืม อืม
ถึงเป็นโรงเรียนที่เรียกว่าโอกาสทางการศึกษานี่ ค่อนข้างจะค่อนข้างจะจะน้อย
ครับ อืม
ว่าโรงเรียนในอยู่ในเมือง
ครับ
นะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาอังกฤษต้องยอมรับนะครับผมผมเองนี่ก็จบจากโรงเรียนจากบ้านนอกซึ่งภาษาอังกฤษกับถ้าพูดกันจริงๆก็คือ
ครับ เหมือนกันมัน
ก็เหมือนกันลักษณะเดียวกัน เราเราไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสได้เจอกับเจ้าของภาษาจริงๆบางครั้งพี่น้อย
แรกภาษา แรกภาษาแรกภาษาบานๆคือเราเด็กบานๆเนี่ย
<laughs> นะครับทีนี้เมื่อน้องก็นำเสนอเข้ามานะครับนำเสนอเข้ามาว่าโครงการนี้น่าเราน่าจะทำนะ
ครับ ครับ
อ่าตั้งติดประชุมกันสอบถามมาแล้วเราจะ ใครอ่าครูจากที่ไหนอย่างไร
อืม ครับ ครับครับ
น้องก็ว่าเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลเพราะว่าน้องก็ทำงานอยู่เป็นนักข่าวในภาคภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
และก็สามารถที่จะติดต่อสื่อสารและก็ติดต่อกับครูภาษาอังกฤษซึ่งอยู่ตามโรงเรียนต่างๆไม่ว่าจะภูเก็ตเวียนเลยจะเริ่มประเกียรติ
ครับ
เอาไอ้สตรีภูเก็ตอ่ามามาช่วยงานได้
ครับ อืม
ผมก็สรุปในที่ประชุมกันว่าก็โอเคถ้าเป็นนั้นก็ลองแล่เราลองแล่ก็ไม่เสียหายเลยนะครับไม่ใช่การลองลองลองแล่ก็ตัดสินใจว่าบรรจุเข้าไปเป็นเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม
ครับ ครับครับ ครับ
ในปีนี้นะครับ
อืมอืม
นี่คือคือเทมากล่าวๆไปหน่อยครับผม
ครับ เอ่อน้องสาวคุณวรนุชเนี่ยเนี่ยจะได้คิดเฮ้จะได้คิดโครงการนี้นำเสนอโครงการนี้ต่อผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านประธานไม่ว่าจะเป็นท่านรองประธาน เอ่อมีมีที่มาที่ไปของแนวแนวกรอบแนวคิดปันปรือบัง
ค่ะที่มาที่ไปเลยเหมือนผีจวนแรกไปพ้นแรกเลยคือ
ครับ
เราโยในชนบทมาก่อนเราไม่รู้จักเมืองศรีวิไลเราไม่รู้เลย
อืม อืม
ซึ่งการเรียนเราก็เหมือนกันมันมีวิชาภาษาอังกฤษ
ครับ
ซึ่งมองแล้วคือทุกคนกลัวภาษาอังกฤษ
อืม
ไม่ว่าใครพอวิชาภาษาอังกฤษไม่อยากเรียน
ครับ
เหตุผลมันมีอยู่ว่าคือหนึ่งเรียนไปไม่รู้เรียนไปทำได้พอ
อืม
เรียนไปเราก็เจอแต่ส่วนยาง
ครับ
ทุ่งนา
อืม
ฝรั่งไม่ได้เจออยู่แล้วซึ่งซึ่งต้องยอมรับความจริงว่าศักยภาพของแต่ละโรงเรียนไม่ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
โดยเฉพาะโรงเรียนชนบทแบบนี้เหมือนเศร้าก็อยู่โรงเรียนชนบท
อืม
เศร้าไม่มีโอกาสที่ได้เจอกับครูฝรั่งแต่ว่าเป็นคนชอบภาษาอังกฤษพี่น้อยชอบมาก
ครับครับ
ก็ไม่มีโอกาสได้เจอทำปรื้อซึ่งได้เจอทำปรื้อซึ่งได้คุยจุดเริ่มต้นของการชอบภาษาอังกฤษเลยก็คือมีฝรั่งมาคนนึงที่โรงเรียนเป็นอาสาสมัครซ้อน
ครับ ครับ
เข้ามาคนเดียวก็คือขออนุญาตโป๊อ่ะโป๊เข้าไปนอนเฝ้าครูนะที่โรงเรียนเพื่อให้ได้แลกภาษาอังกฤษซึ่งเรามองว่าเด็กคนอื่นก็เหมือนเรา
ครับ
หลายๆคนก็คงเหมือนเราความยากมันมีกันทุกคนแต่ยากแล้วไม่ได้มา
อืม อืม
คือเราก็เลยคือในชมรมชาวตรังอะค่ะเราไม่ได้มีมาเพียงพองบประมาณไม่ได้มีมาเพียงพอแต่เรามองเห็นถึงความ
ครับ อืมอืม
เรารู้ว่าความคาดมันมันทรมานขนาดไหน
ครับ
เราก็เลยไปเอาตรงเนี้ยไปเติมเต็ม
อืม
ซึ่งเศร้าโชคดีว่ามีเพื่อนฝรั่งมา
ครับ
ทำงานอยู่กับฝรั่งได้แบบเนี้ยก็คือพี่จวนไม่ต้องเป็นห่วงถ้าพี่จวนเอาอันเนี้ยเดี๋ยวถ้าจัดการให้ก็ก็ตอนนี้ก็มีครูทั้งหมดครูฝรั่งอะค่ะมีทั้งหมดสิบสองคนสิบสองคนใช้ติดต่อทางอีเมลเริ่มแรกเลยค่ะ
สิบสองคนนะ ครับครับ
ก็เป็นเพื่อนๆกัน
อันนี้คือรูปแบบนี้รูปแบบนี้เราเคยเราพาคณะครูทั้งหมดไปเลย
ครับผม
จึงไปไปเชิงทัวร์นะแต่ถึงก็ไปพบกับนักเรียนในโรงเรียนดังกล่าว
ครับผมครับผม ครับผม ก็มีการประสานกับทางโรงเรียนกับผมประสานเดิมเนี่ยครับพี่น้อยผมประสานไปทางโรงเรียนกับทางโรงเรียนเนี่ยก็ก็ตอบรับมาโรงเรียนเดียวแต่พอพอตอนหลังก็มีทางครู
อ่า อืม ครับ
ทางผู้ปกครองและมีโรงเรียนเข้ามาเพิ่มเดิมนี่ประมาณสักร้อยกว่าคนแต่ปัจจุบันนี่ประมาณสักสองร้อยห้าสิบคนพี่น้อย
อ๋อ โอ้มากันนะ
กับผมผู้ปกครองก็ย้ายเข้ามารวมครับ
แต่ว่าแต่ว่าวิธีการก็คือเอ่อที่เศร้าได้คุยกับอาจารย์พระร่างในวิธีการก็คือเราไปกันไปเลยถึงการเอ่อเราซ่อนเป็นเชิงภาพรวมก่อนใช่ไหมปะนั้น
ไม่ไม่บันนี้ครับพี่น้อยเราจะเซตรูปแบบไปเลยเรียบร้อยนี่มีการประชุมครูฝรั่งไปสองสามครั้งเลยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อครับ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 
คือจะเซตทีมไปเลยว่าอ่าอ่าอ่านอ่ามีทีมนึงสอนเกี่ยวกับเรื่องการอ่านเตรียมวิธีการในการอ่านคุณตำหรือครู
อืม อืม ครับ
ค่ะ
ก็ต้องไปเตรียมอุปกรณ์เตรียมวิธีการมาอ่าน
อ่าอ่าอ่า
เขียนฟังอ่าแล้วมี entertain มีอะไรเป็นเนี่ยลักษณะเป็นเนี่ยกับแยงไปอ่าแบ่งเป็นก็เรียกว่าแบ่งเป็นท่านครับพี่น้อยเป็น
ครับ อ๋อ
ค่ะ
มันก็เป็นข้อพิเศษไปนะนะ
ท่านท่าน อ่ากับผม
ใช่
ใช้เวลาสองวันนี้คุณต้องต้องให้ได้สักอย่างแหละอะไรแบบนี้
กับผมกับผม
ค่ะ
โอ้ครับ โกโกอูดนะครับ
ครับ
เอ่อในส่วนของ โกโกอูดนี่ได้มีส่วนในการมาเสริมตรงนี้ปกปกติก็เสริมอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็มีอะไรพิเศษมากมายที่จะมาเสริมตรงนี้แล้ว
คือผมเองนะครับคือกับเหมือนเด็กบ้านหนองเหมือนกันแล้วก็เราคนตรัง
อืม ครับ
นะครับคือคนตรังแต่ว่าอยากจะทำอะไรเหมือนเราเอ็นฝรั่งก็ปล่อยฝรั่งก็เอ็นปลังปลังชอบ
โดก
ใช่ไหมชอบปลังตึงเสร็จแล้วพอมาถึงจุดนี้ผมก็เอาฝรั่งเนี้ยอย่างนี้ที่เป็นผู้ชายผมท้าว่าเล่นฟุตบอลเป็นไม้
ครับ อ่า
อ่าตึงกายข่าวว่าตามีเตะตรงนั้นกายเด็กนะครับมีมีความสัมผัสกับฝรั่งเรื่องในเชิงกีฬา
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับครับ
นะครับหล่อผมเองนี่กาตอนนี้ก็เน้นเรื่องกีฬา
ครับ
เน้นโดยเฉพาะในภูเก็ตนะครับแล้วเด็กตรังนะครับที่อยู่ในภูเก็ตเราก็เน้นแล้วก็ต่อเช้านี่ก็ชวนกันไปหลายคนแต่รวมๆแล้วก็ไม่ต่ำจากสี่สิบคนกับพี่น้อย
อืม โอ้ ต่อเช้านะ
นะครับต่อเช้าไม่ต่ำจากสี่สิบคนไปไปตั้งแต่ ประมาณตีห้าวรุง
ว่ารุงไปถึงแจงก่อนดี
ก็ได้ได้สนับสนุนรถมาจาก ปอเขตปอจลัม
ครับ
นะครับไอ้รถตู้ไปสองคัน
ใช่รถรถตัวอ่อนสอง
แล้วก็บางคนที่มีรถส่วนตัวก็
พากันไป
ขับป่ากันไปครับพี่น้อยครับ
ครับโอ้ดีนะ
ถ้าพี่หน่วยว่างเชิญพี่หน่วยด้วยตรงนี้
อยากอีไปแต่ตัวเช้าติดซ่อนจะได้จังนะครับอยากอีไปอยากอีไปนี่เหมือนก่อนนี่เหมือนเจ้าแบบเนี้ย ก็คือซ่อนตอนเรียนนิเทศศาสตร์ก็ก็ก็เห็นถึงความ ความตั้งใจของเขาเป็นเหมือนเหมือนเตียเจ้าพูดเลยแหละคือเด็กบ้านเด็กเด็กเราเด็กบ้านนอกนี่นะพอเห็นอะไรเดี๋ยวมันมันแปลกๆมันก็อุดว่ามันทันบุญชนว่าเห็นอะไรแปลกๆอยากจะให้มัน คือคือมันขากมันสามารถสัมผัสได้ว่านี่คือความทันสมัยนั่น พอถ้าฝรั่งเนี่ยถ้าทันสมัยทำไมทำไมก่อนเนี่ยเวลาเวลาเราสามารถแลกได้สักคิดนี่บางทีแลกนะแลกงูปลาปลานี่แต่ว่าถ้าได้เดินแขกพลังเนี่ยเพื่อนชมนั่นโอ้ย
ครับ
ปฏิร้อยอะไรดัง
เอ็นปลังมาดีใจยัง
เออนะครับอยู่วันนั้นนะวิ่งครุบเลยวันเนี้ยแต่ว่าเดียวน้องเศร้าบอกว่าบอกโป้ว่าไปไปนอนเฝ้า <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ใจพิษก็คือคล้ายๆกับเป็นเป็นจำนวนชาวบ้านก็คือไปคอยดูแลอาจารย์แค่นั้นแล้วก็ครับเดี๋ยวเขาอีกคิดมากไปแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วแล้วถึงทีนี้ ทั้งหมดนี้นี่เราเราเราไปค้างคืนติดตั้งคือกิจกรรมนี่สองวันเลยใช่ไหมครับ
กิจกรรมหนึ่งวันเต็มๆครับหนึ่งวันเต็มๆกิจกรรมคือวันวันพรุ่งนี้ตั้งวันตั้งวันแล้วก็พอวันวันอาทิตย์เช้านี้ก็เราก็กลับภูเก็ตกันครับกลับภูเก็ตกัน
อ่า อ่าตอนเช้าตั้งวันเลยตั้งวัน อ๋อครับ ถึงทีนี้ในในส่วนของถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเราเราทำแล้วนะครับเกิดประสบความสำเร็จ เกิดประสบความสำเร็จในการในเชิงของการประเมินเพราะไม่แน่ใจว่าทางชมรมตรังได้ทำทำรูปแบบการประเมินไหมว่าเราทำไปเนี้ยพี่น้องชาวตรังที่โรงเรียนโรงเรียนกลึงเนี้ยเอ่อเขาเขาตอบรับปัญหาก็มีการประเมินเดี๋ยวถึงเอาพ้นการประเมินเนี้ยมาเป็นตัวกำหนดทิศทางในอนาคตเราว่าต่อไปอาจจะ วันนึงอาจจะเป็นสักสองวันหรือสามวันอะไรแบบนี้เพื่อมันเข้มข้น
จริงๆ กับพี่น้อยผมเรียนเรียนพี่น้อยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องนี้ผมคิดกับน้องๆนะกับน้องๆแล้วคุยกันว่าผมอยากทำเป็นแผนระยะยาวด้วยซ้ำไป
อ่าอ่าครับครับ อ๋อ
ผมยังคิดว่าปีหน้านี่เราต้องหาโรงเรียนที่มัน มันมีความจำเป็นจริงๆเข้าไปเลย
ครับอืม
สมมุติว่าเราสมมุตินะครับว่า
ครับ
เราเข้าไปเจ้าป่าปะนี้ ไม่อยากให้รู้จักเจ้าป่าอยู่ตรงไหน
อืม
ใช่ไหมครับลึกเข้าไปเลยไกลเข้าไปเลย
อืม ครับ
แล้วอาจจะไปไปเป็นลักษณะไปตั้งแคมป์
ครับ
สักสองคืน
อ่า
ไปสัมผัสกับวิถีชีวิตจริงๆเราเนี่ยเราเอาเอาฝรั่งนี่แหละไปจริงๆอันนี้นี่กิจแล้วก็
โอ้ดีนะ ครับ
เขาวางแผนกันอยู่นะครับวางแผนกันอยู่
งบประมาณในการใช้จ่ายนะครับเราเราเราต้องใช้จ่ายมากไหมโดยโดยโดยประมาณ
ก็ ก็ เรียนกับว่าเรื่องงบประมาณก็ เราจริงๆปันน้องก็บอกเมื่อเมื่อสักครู่ว่าเราไม่ได้มีงบประมาณอะไรมากมายส่วนหนึ่งที่เรามีงบประมาณเหลืออยู่ก็คือจากการจัดคอนเสิร์ตบาวีพี่น้อยจำได้ใช่ไหมครับอ่าก็มีงบประมาณเหลืออยู่ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนี่จริงๆแล้วก็ต้องขอขอบคุณสมาคมกีฬาก็สนับสนุนมาส่วนหนึ่ง
ครับ อ่าอ่าจำได้ครับ ครับ ครับ
นะครับและก็ยังเพื่อนเพื่อนที่เป็นมิตรอ่าของพวกเราที่รวมทำกิจกรรมกันมาไม่ว่าจะร้านกรีนฟอเรสแอด
อ่า อ่า
เท่าอ่าแอดเท่า
พระเจ้า
อ่า
กับกาสำนุนมากับร้านโกฟูของเรากาสำนุนมาอ่าเดริสนะครับโครงการเดริส
อ่า อ่าครับ
กา สำนุนมานะครับแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนคนละเล็กละน้อยครับน้องแนะนำช่วยกันครับ
ครับ ช่วยกัน อืมครับพอได้พอได้ขับเคลื่อนได้นะครับ
นะครับ ครับผมครับผม
เราขาดว่างไว้ขาดว่างไว้ว่าโครงการนี้มันจะมันจะมันจะเดินไปในทิศทางทิศทางไหน มันจะมันจะสามารถต่อยอดได้หรือว่าน่าจะเป็นโครงการเอ่อเดียวแล้วก็จบไปเลยแล้วปะเนี่ย
ผมคิดไปนี่นะครับพี่น้อยผมคิดว่า โครงการนี้อาจจะไม่ใช่โครงการที่อาจจะจะเหลือรู้อะไรมากมายนะครับอาจจะมีคนทำมาแล้วโดยซ้ำแต่ผม
ครับครับ อืม
ผมตั้งใจว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยน
ครับ
วิธีคิดปรับเปลี่ยนกระบวนการในการคิดของเด็กได้แม้แต่คนเดียว
อืม
ก็ไม่ขาดทุน
คือว่าสำเร็จอะนะ
ผมถือสำเร็จ
โอ้ครับ
นะครับ
ถูกถูกถูก ในแง่ของ <coughs> ในแง่ของเขาเรียกอะไรการการทำทำงานประชาสัมพันธ์เนี้ยเมื่อพอเราเมื่อเนี้ยพอเรานักศึกษามวลชนเนี่ยไอเราเราออกข่าวหรือเราโฆษณาไปสัก สักห้าห้าพันใบ
ครับ
ได้พ้นตอบกลับมาแค่สองใบนี่
ครับผม
ก็ถือว่าสำเร็จอะไรประเดี๋ยวนะนอกคิดปนัน
ครับผม
เอ่อ นอกเหนือจากอาจารย์ฝรั่งแล้วอาจารย์ฝรั่งนี่พอจะบอกประเทศได้ข่าวๆไหมว่ามีประเทศอะไรบางที่จะไปต่อ
ค่ะ เอ่อมีเซาท์แอฟริกา มีเซาท์แอฟริกามีอเมริกา
ครับ
มีแคนาดาแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรเลีย ออสเตรเลียครับ
โอ้ดีนะครับเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วก็ <coughs> เราคิดว่านอกเหนือจากโครงการภาษาอังกฤษแล้ว เราเราเราได้มีการทำไอ้ที่ให้ทุนเราก็ให้อยู่แล้วให้ไอ้ทุนก็ให้อยู่ทุกปีของชมรมชาวตรังแต่ว่าโครงการที่เราจะ ให้ให้ทุนที่เป็นทุนระยะยาวเช่นว่าเรียนระดับอุดมศึกษาปะนี่ไม่ทราบว่าเราได้มี
ครับนี่นี่ดำเนินการอยู่กับตอนนี้และก็มีการประสานติดต่ออยู่ตอนนี้ครับและก็โดยเนี่ยประสานผ่านหนองเช้าตอนนี้ครับผมทำอยู่ทำอยู่กับพี่หน่อยและประสานกับราชภัฏอะไรหลักนะปะเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อครับ อ่า เราทำ อ๋อ ครับ
ทำอยู่ครับ
คือ
หมายถึงว่าตอนนี้เราส่งเรียนแล้วใช่ไหมปะนั้นไหม
อ่า
อย่างอย่างกำลังค่ะ
อ่า กำลังแต่ว่าอนุมัติเงินไปบางส่วนแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
บางส่วนแล้วบางส่วนแล้วครับ
อ๋ออ๋อครับ
คือมันมันมีมันนี่มันมีเคสในออนไลน์โลกออนไลน์เลย
อืม
คือมีน้องผู้ชายคนนึงมาจากตรังค่ะ
ครับ
พ่อแม่เขาลำบากแล้วพ่อแม่เขาแยกกันสักอย่างหรือว่าพ่อแม่ไม่มีสักอย่างนะคะ
อืมอืม
เราไปห้าเซตแรกไปเก็บของเก่าค่ายแบบเนี้ย
ครับ
ซึ่งการทีนี้เขาบอกว่าเออเป็นคนตรังซึ่งเราก็ไม่รู้ทำพื้นบอกเป็นคนตรังเรามีชมรมชาวตรังทีนี้ถ้าเขามองว่าตอนเช้าเรียนเช้าก็ได้ทุนมาตลอด
ครับ อืม
เช้าก็ได้ทุนมาจนจบปริญญาตรี
ครับครับ
ซึ่งถ้าก็เลย มาคุยกับพี่จวนว่าเฮ้ยพี่จวนเคยบอกว่าพี่จวนอยากให้ชมรมชาวตรังเป็นกองทุนอยู่ในมหาลัยเผื่อเผื่อเด็กมหาลัยที่มาจากตรังก็เยอะแบบเนี้ยค่ะซึ่งพอเข้ามาแล้วปุ๊บเขาจะได้รู้ว่าเออเรามีทีมงานอยู่นะเป็นคนตรังแล้วเขามีปัญหาก็ได้ปรึกษาซึ่งการที่นี้เวลาเขามีอะไรเราก็ช่วย support เขาแบบเนี้ยเราก็จะไปตั้งกองทุนตอนนี้มีน้องอยู่คนนึงเรากำลังจะเอาทุนไปให้เขาแต่ว่าคือคือตอนนี้รอเวลาให้เราเสร็จจากตรงนี้ก็คือไปดำเนินการอีกเรื่องนึงค่ะ
ครับ อืมอืม ครับ อื ม ครับ
ครับผมผมเสริมนิดนึงครับพี่น้อยตรงนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วผมผมคิดนะครับและก็เคยนำเสนอในที่ประชุมและการที่ประชุมก็ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรขัดข้องก็คือว่า
ครับ อืม
ผมเนี่ยอยากจะเข้าไปพบกับน้องๆในราชภัฏ
อืม
และก็อยากจะไกลๆว่า ตั้งเป็นชมรมโกขนานของน้องๆในราชภัฏ
อืม ครับ
เป็นชมรมจังหวัดตรังในในมหาลัยของเขา
ครับ ครับครับ
เป็นชมรมโขขนานกับผีๆซึ่งอยู่ข้างนอก
อืม
แล้วเราจะได้ทำงานโขขนานกันไป
อืม
นะครับโขขนานผมยกตัวอย่างว่าโครงการนี้
ครับ
ถ้าเกิดสมมติเราดึงน้องๆส่วนนั้นเข้ามาช่วยอีกแรงหนึ่งได้เนี่ย
อ่า
มันจะเป็นไรที่โอค่อนข้างจะค่อนข้างจะดีมากๆครับ
ดีนะครับมีหลักประกันด้วย
ครับผมครับผม
ครับ พอได้เพราะมันมันเราได้มีเรื่องคนมาช่วยทำงาน
ครับผม
ซ่องมันจะทำให้การก็ได้การวิเคราะห์อะไรนี่มันมันจะได้แม่นยำขึ้นเรื่องกรณีเศร้าเนี่ยไปเจอเด็กเด็กตังคนนึงแต่ว่า
ครับผม
ค่ะ
อยากลำบากอะไรปะเนี่ยทั่วคนลำบากลำบากจริงนะ
ครับ
นี่ทางสมาคมกีฬาที่บรรพลือบางงานตอนนี้เรามีวิธีการปืนพอชมรมชาวตรังนี่เขาเลื่อนแล้วแหละเขาไปแล้วแหละปกติแต่จริงๆก็ทางสมาคมกีฬากับชมรมชาวตรังเขาก็เขาก็ไปขู่กันหน้ากันเหมือนกันแหละ
กับ กับผมกับตอนนี้ก็ชมรมชาวตรังกับ สมาคมกีฬา
ครับ
แอ้งในตอนนี้ปรวไม่ใจของแอ้งจังหวัดภูเก็ต
เอ๊ะ
ชมรมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นปรไหม
แห่ง ใหญ่โตเลยนะ
ซึ่งเสร็จแล้วตอนนี้นะผมเองก็ พยายามนะครับเด็กตรังหลายๆคนที่เก่งๆเรื่องกีฬาที่เข้ามาคุยกับผมผมบอกว่าเบื้องต้นต้องทำความเข้าใจก่อนคนที่มาเป็นนักกีฬาได้ต้องไปลงทะเบียนเป็นนักกีฬาเป็นสมาชิกของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตก่อน
ครับ อืมอืม ครับ
นะครับ <coughs> แล้วเสร็จแล้วเราทำออกประมาณมาแล้วผมจะแจกจ่ายให้เป็นออกประมาณได้
ครับ
นะครับเพราะเราต้องส่งเสริมเรื่องกีฬาและผมเองตอนนี้นะครับก็เมื่อเช้าก็ไปงานกีฬาแล้วก้องเทศบาล
อืม ครับ
นคร
ครับ
ครับแต่ว่าตอนนี้ผมประชาสัมพันธ์นิดนึงครับนะครับมากรรมกีฬานักเรียน นะครับมากันกีฬานักเรียนและประชาชนกลางตีซ่องนะเป็นมหกรรมกีฬานะครับของนักเรียนและประชาชนกลางตีซ่องที่ของจังหวัดภูเก็ตนะครับที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะวันที่หกถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหาคม
อ๋อ ครับ
นะครับที่
ปกติก็จัดธันวาไม่ใช่ครับ
อ่านั่นกรีต้าครับ
โอกีฬาอ๋อนี่กีฬาอ๋ออ๋อ
กรีต้า กีฬากับกีฬาเพื่อสร้างนักกีฬาเพื่อความเป็นเลิศพวกนี้แหละครับนักกีฬาที่คัดตัวครั้งนี้นี่เพื่อต้องการเตวาให้ไปเป็นตัวแทนจังหวัดเป็นระดับประเทศ
อืม อืม
ที่เป็นไประดับเขตและไประดับประเทศได้
ครับ
นะครับก็เราจัดวันที่หกถึงยี่สิบสามสิงหาคมสิงหาคมนี้ครับนะแล้วก็มีทั้งหมดมีสิบหกกีฬามันยกตัวอย่างง่ายว่าฟุตบอล
ครับครับ อืม
วอลเลย์บอลตะกร้อมวยได้ว่ายน้ำนะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็รับสมัครนะครับจะรับสมัครเตะ ยื่นใบสมัครได้ประชาชนทั่วไปแล้วก็นัก
ครับ
นักเรียนเนี่ยนะวันที่ วันจักวันที่ยี่สิบเนี่ยนะครับถึงวันที่สามสิบเอ็ดนี้ที่สมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ต
ครับ
นะครับ
อยู่แก่พาณิชย์นะนะ
ยืนเตะปานินครับกับพี่
ผมไปห้าแล้วผมไปห้าแล้วปรากฏว่าไปเวียนอยู่หลายวันเหมือนกันเลยพบแล้วแต่พบแล้วพบแล้ว
เพราะเมื่อก่อนนะครับที่ทำการสมาคมอยู่ที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับครับ
จังหวัดภูเก็ตแต่ตอนนี้เราย้าย
ครับ
ย้ายมาอยู่เป็นตัวของตัวเองที่ว่าได้ทำงานโดยความสะดวกนะครับพี่น้อย
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อโครงการของชมรมชาวตรังนี่ครับผมก็นักกีฬา
ครับ
ที่ว่าเป็นช่วงจังหวัดตรังพรุ่งนี้ที่ชวนไปกันร่องสามคนว่าไปดูแล้วไปช่วยกับพวกฝรั่งนะมันคือฝรั่งนี่ฝรั่งจริงๆนะพูดไทยไม่ได้เลยครับ
เออ ครับ
แต่ตอนนี้ตันบุญชวนนี่ครับไปเรียนภาษาอังกฤษแล้ว
เออร้อยเออเออ
เล่งร่างแล้วครับตอนนี้ร่างเล่งร่างแล้วตอนนี้
เออนะครับ ดีดีดีไม่ต้องดูอยู่ไล่น้ำชุบออแกงเลียงเห็นลูกเลี้ยงหมาเนี่ย <laughs> มาแต่ว่าดีครับถือว่าโครงการโครงการโครงการให้โอกาสคนเนี่ยนั่นเป็นเรื่องดีอย่างนึง พอดีกีฬากับการศึกษามาเสริมด้วยกันของชมรมจังจริงๆนะท่านผู้ชมนะครับอีเป็นชมรมไหนก็ได้ ถ้าท่านคิดว่าท่านก็มีโครงการดีๆเราเรายินดีครับรายการแหล่งข่าวรอบกอนี้ให้ท่านได้มาได้มาคุยได้มาบอกอย่างน้อยการที่มาคุยวันนี้เพื่อที่จะระดม ระดมความช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชน พี่น้องชาวตรังที่ชมอยู่ในขณะนี้นะครับต่อชาวท่านไปส้มทบได้เลยที่โรงเรียนคลึงโรงเรียนคลึงอยู่ตรงไหนแล้ว
โอ้ยอดเลยครับ
ห้วยยอดกรึงใช่
โอ้ยอดเลยครับ
แต่ถ้าไปแต่นี้อยู่ขวามือไหม
อายุเลยเลยเลยโรงเรียนห้วยยอดไปสักนิดนึงครับ
อ๋อนะ
เลยโรงเรียนห้วยยอดไปสักนิด
อืมเรียนคลึงวิทยา
คลึงวิทยา
ครับผม
ครับ
กับคลึงวิทยาครับ
อยากจะเข้าไปในเอ่อในในเต้านะมันคนละทางกันนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับโรงเรียนกลึงวิทยาประมาณสองร้อยคนต่อเช้าใช่ไหมครับสองร้อย
กับประมาณสองร้อยห้าสิบคนครับ
ถ้าเกิดว่ามีพี่พี่น้องประชาชนนอกเหนือจากนักเรียนแล้วเนี่ยมีพี่น้องประชาชนผู้ปกครองเนี่ยเขาสนใจเขาอยากเรียนรู้ด้วยเป็นลักษณะเปิดกว้างไหมที่รูปแบบที่เตรียมไว้
กาก กาจริงๆแล้วครับมีมีผู้ปกครองไปด้วยนะครับเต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 เรียนไว้เบื้องต้นนี่จริงๆแล้วเรามีนักเรียนแค่ร้อยหกสิบคน
อ๋อ อ่า
แล้วก็มีอีกโรงเรียนหนึ่งมาสมทบแล้วก็มีผู้ปกครองแจ้งว่าประสงค์จะเข้ารวมเราก็เลยต้องต้องจัดต้องขยายต้องหาคนเพิ่มครับ
อ๋อ อ๋อ แต่สักคำสองคำก็อย่างดีนี่นะเออครับ
ไม่ไม่เลยครับไม่เลยครับคืออยากอยากให้อย่างน้อยๆนี้
ดีครับ
ไอ้เขามีความรู้สึกว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องไกลตัว
อืม
อีกต่อไป
อืม
ไม่เหมือนทำให้ผมจะทำให้ผมเป็นร่างร้อนร่างวิ่งเลย
ครับอืม
อ่าแต่ทำไมนี้มันไม่ใช่ครับ
ก็ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับแต่ว่านั่นแหละคือถ้าเป็นไปได้ก็เอ่อไม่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  ไม่ไม่ทราบว่าทางชมรมชาวตรัง เรา เอ่อคิดว่าในอนาคตนี้มันกรณีเศร้าน้องเศร้าเองเนี่ยทำงานอยู่กับฝรั่ง เรามีวิธีการไหมมีแนวคิดไหมว่าเราจะ เอ่อลองไม่ต้องถึงกันกับว่าข้อหนูขอเขาแหละแต่ว่าจ้างกรณีพิเศษว่าไปอยู่สักเทอมนึงอะไรปะเนี่ยไอ้โรงเรียนจะลำบากลำบากกันนะปะเนี่ยมันก็น่าสนใจเหมือนกันนั่นกัน ลองเราลองกินแร่นะอันนี้ค่ายความคิด คือแลกเปลี่ยนกันการเล่นเข้าเราก็วันนี้เราแลกเปลี่ยนกัน
ครับผมครับผม ครับ
ซึ่งทีนี้ หลังจากนี้แล้วหลังจากโครงการนี้แล้วเนี่ยครับพอจะมีกิจกรรมอื่นไหมหมายถึงว่า
กล้องกล้องไม่ถึงกล้องชมรมนะครับชมรมมีกิจกรรมต่อเนื่องตลอดครับมีกิจกรรมต่อเนื่องตลอดเพราะเราเราก็คือถ้าพูดกันตรงๆก็คือประสานกันกับ
ชมรมครับ อืม
สมาคมกีฬา
ชมรมกีฬา
ชมรมเนี่ยจะเข้าไปไปไปคลุกคลีอยู่กับการกีฬามากพอสมควร
อืม
แล้วก็กิจกรรมต่างๆในจังหวัดเองนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม เล็กๆน้อยๆอะไรก็แล้วแต่
ครับครับ
ชมรมจะเข้าไปรวมแถบแถบทุก
ครับ
ทุกกิจกรรมโดยทำในปัจจุบันครับผมครับผม
ตุกกิจกรรมเลยนะครับตุกกิจกรรมตอน
ครับ
ครับผมในในนามของชมรมนะครับเข้าไป
นี้นะครับ
ดีนะดีนะ
เกือบทุกกิจกรรมครับ
เราได้ชวนจตุรมิตรมารวมมากๆจตุรมิตร
กาจตุรมิตรนี่ผมมาวันที่เจ็ดสิงหาซึ่งเป็นวันระพี
ครับ
วันวันวันพระบิดาแห่งกฎหมายนะครับกา
ครับครับ
ผมก็ไปประสานกับต่างตันพวกชาวนาซานว่าผมอยากจะชวนจตุรมิตรก็มาก็มารวมด้วย
อืม
ซึ่งตันหัวหน้าบอกว่าไม่ขัดข้อง
อืม
และก็ตอนนี้ผมก็มีหนังสือหนังสือนะนี่หนังสือไปเชิญ
ครับครับ
จตุรมิตรตั้ง สุราษฎร์
อืม
สงขลาปัตตาลุง
ครับนคร
นครศรีธรรมราชก็มารวมในวันที่เจ็ดสิงหา
ดีนะ
นะครับก็มารวมกับผม
เป็นคือมันทำให้เรามีคือมันเผื่อกันมันไม่ผ่อนเผือนนี่คนเรานี่มันมีปักผัวกันนะมีเพื่อนมีปักผัวแล้วก็มันก็ต้องโน่กัน
ครับ
ทางสมาคมกีฬานะจตุรมิตรมันเพื่อนมันเออแข่งไปแล้วมาจตุรมิตรมันก่อน
แกล้งไปแล้วครับแกล้ง
แข้งไปแล้วครับแข้งไปแล้วครับ
แข่งกันแล้วนะ
ไปแล้วครับ
อ๋อ
แกล้งไปแล้วครับ
ปีปีนี้แกเป็นเจ้าภาพเหรอครับ
อ่า
ปีนี้พัทลุงครับ
พัทลุงนะ
พัทลุงครับ
พัทลุงกับ
ปีหน้าปีหน้าปีหน้า
นครไหม
ปีหน้านครศรีธรรมราชครับปีหน้านครศรีธรรมราช
อ๋อครับ ครับก็ว่ากันไป
ก็ไม่ว่าจตุรมิตรหรือว่า กีฬาไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าได้มาคุยกับสมาคม
ครับ อืม
ซึ่งในแต่สมาคมช่วยเหลือได้ ยินดีครับผมยินดีเพราะว่าผมเองก็ได้ประชุมกรรมการ
ครับ ครับ
บริหารของสมาคมเมื่อวานนี้ครับนะ
อืม
เราก็บอกแล้วว่าเราทำเพื่อองค์กรและทำเพื่อ ชาวกีฬาในจังหวัดภูเก็ต
ครับ
เรามีสิ่งไหนที่ว่าประชาชนไม่ทราบเรื่องกีฬา
อืม
ยกตัวอย่างง่ายมากกับกีฬา
อืม
นักเรียนนี่ครับบางคนไม่ทราบว่าแข่งที่ไหนและผมจะขึ้นป้ายต่อเจ้าต่อรือว่ามีม้ากับกีฬาและก็มีป้าย
พลึบแล้วนะ
มีป้ายบอกว่าแข่งที่ไหนแข่งอะไร
ครับ ครับ
นะครับผมจะคือคือทำแบบนิมิตไหม
อืม
แบบ อ่าอ่าคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ทำนะครับเพราะว่าจริงๆการการกีฬามันก็ห่างไกลจากยาเสพติดที่เหมือนที่โรเยนนอกเมื่อกี้นะครับ
ครับ อืม ครับ อืมอืมดีครับดี
ครับผมแล้วครับผมเองกับตามรองบุญชวนเนี่ยครับเราได้นั่งคุยประสานนันทุกวัน
ครับ ครับ
ว่าชมรมเจ้าตรังกับสมาคมกีฬาเรามีกิจกรรมเราจะเดินรวมกันต่อไป
ครับดีครับดี
นะครับ
นี่คือนี่คือเอ่อโดยภาพรวมการศึกษาการกีฬา อยู่ท่ามกลางโอกาส ที่ทางชมรมชาวตรังและสมาคมกีฬาเนี่ยพยายามที่จะสรรหาให้กับพี่น้อง ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับพอชมรมชาวตรังก็เราก็ต้องไปที่ตรัง แต่ว่าแต่สักวันนึงถ้าเกิดว่ามันมีลักษณะของความเป็นเครือข่ายที่เราจะต้องไปช่วยสนับสนุน จังหวัดได้เราก็ไป
ครับ
วันนี้มันจะตันพูดเดียวนะครับความเป็นจตุรมิตร เอ่อก็คือย้ำอีกครั้งนึงว่าต่อเช้าต่อเช้าจะมีคณะครูอาจารย์และคณะกีฬาด้วย
ครับ
จะเดินทางไปที่โรงเรียนกลึงวิทยาที่ห้วยยอด อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง ก็ออกจากนี้ตีห้าหัวรุ่ง โดยได้รับการสนับสนุนยานพาหนะจากท่านผอ.ชรามัตธรรม
ครับผมครับ
ครับผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตนี่ก็เป็นเคยตรังนะครับอืมซึ่งทีนี้ก็เดินทางถึงตรังปั๊บ เริ่มปฏิบัติการตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นกันเลย
เย็นเลยครับ
เย็นเลยครับ
อ่าถ้าเกิดว่ามันยังไม่พอใครติดคำกันอย่างว่ามัน
ไม่เปลือครับ
<laughs> ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ถ้ากูไม่เหนื่อยนะ ถ้ากูไม่เหนื่อยก็ว่ากันไปนะครับต่อเช้าหลังจากนั้นคอยมาว่ากันแล้วโครงการต่อไปมีอะไรก็ขอว่ากันไม่มีปัญหา เอาให้ตันในสรุปครับเชิญเลยครับ
กับการเรียนเชิญนะครับพี่น้องเจ้าจังหวัดตรังที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตหรือว่าพี่น้องเจ้าจังหวัดตรังเองนะครับถ้ามีโอกาสก็พรุ่งนี้นะการลองไปเลยนะครับลองไปเลยว่าบรรยากาศ
ครับ
ของการเรียนการสอนในอีกลักษณะหนึ่ง
ครับ
นะครับมันมันมันน่าสนใจ อย่างไรนะครับและก็ ถือว่าเป็นโอกาสของลูกหลานของของพวกเราซึ่งซึ่งบางทีเขาก็ ยังมีโอกาสน้อยอยู่นะครับนะก็ก็
ครับครับ
สุดท้ายก็ฝาก
อืม
ขอบคุณทางไอเดียแปดนะครับทุกครั้งที่มีกิจกรรมอะไรดีๆก็ต้องได้รับการสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับขอบคุณมาก
ครับ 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 ครับ
นะครับ
ครับครับ นี่ก็จริงๆแล้วกูมินกันมานั่งคุมอยู่เองอย่างเดียวไหนเจ้าข้องเจ้าข้องไอ้เด็กจะนั่งคุมอยู่เองครับ
มาจัดไฟเองนะ
เอาครับท่านนายกสมาคมกีฬาเชิญเลยครับ
กับผมก็ได้ควักนะครับได้ควักกับพี่น้องชาวภูเก็ตนะครับพี่น้องชาวตรังที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ต ที่ตุกฐานนะครับที่ว่า เยาวชนที่ต้องการเล่นกีฬานะที่ต้องการให้สมาคมส่งเสริมเรื่องการกีฬาเพราะหลายๆคนที่แข็ง แต่ว่าบางครั้งไม่เข้าใจเรื่องกีฬานะครับไปหาที่สมาคมได้เลยนะมีเจ้าหน้าที่อยู่ไปปรึกษาเลยนะมีกับปวดไหนนะมีปัญหาเรื่องกีฬามีปัญหาปรึกษาโค้ชครับ
เราจริงเลยครับเออเมื่อกระเตียได้เทคนิคเทคนิคเทคนิค
ครับ
มีปัญหาปรึกษาได้นะอาจารย์อะไร อาจารย์นั่นคาเซ่มแล้วนะ แต่มีเทคนิคกัน อาจารย์ได้แล้วนะที่มีอยู่คนนึง อ่อนก่อนโกวนเลยครับ
อ๋ออ๋ออาจารย์พงศักดิ์อาจารย์พงศักดิ์ครับ
มีปัญหาปรึกษาอาจารย์พงศักดิ์ว่าจะไง พักตัวเขา
คิดอันนั้นผมบอกว่าถ้าคิดไม่ออกบอกอาจารย์พงศักดิ์ครับ
เรื่องจริง เอาน้องสาวเชิญเพื่อนๆไปแล้วต่อเช้าเชิญเพื่อนๆติดตังเอา
ค่ะเดี๋ยวขอเสริมนิดนึงค่ะคือคือเจ้ามองว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน
ครับ ครับ
ก็ต้องรักพื้นที่ตรงนั้นเรามาอยู่ภูเก็ตเราก็ต้องสร้างอะไรดีๆให้ภูเก็ตแต่เราก็ยังไม่ลืมว่าเรามาจากไหนเรามาจากตรังเราก็นำสิ่งดีๆของภูเก็ตการเราไปหาตรังครูฝรั่งก็เหมือนกันเข้ามาอยู่ในเมืองไทยมาอยู่ในภาคใต้เขาก็ต้องเรียนรู้วัฒนธรรมภาคใต้เหมือนกันต่อเช้าเราก็
ครับ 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 อืม ครับ
พาเขาไปสอนหนังสือแล้วเราก็จะพาเขาไปเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวตรังหรือว่าภาษาอังกฤษว่าตรังไลฟ์สไตล์
อืม ครับ อ๋อไลฟ์สไตล์
ค่ะ ค่ะซึ่งอะไรนี้กา ต่อเช้าต่อเช้านะครับพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดตรังอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงของห้วยยอดเรียนเชิญได้ใครได้อยากคุยอยากพูดอยากคุยภาษาอังกฤษเราเปิดกว้างไม่เพียงเฉพาะนักเรียนเท่านั้นทุกคนค่ะภาษาอังกฤษทุกคนสามารถได้เดี๋ยว
so good ครับ อืม
เอ อี ซี เข้ามาเราตกงานแหน่เราต้อง train กันก่อน
อ่า ครับได้
ค่ะ
ครับทั้งหมดนี้ครับขอบคุณทุกท่านครับที่ได้ให้โอกาสมาพูดคุยในรายการท่านผู้ชมครับพี่น้อง ทางชาวภูเก็ตพี่น้องทางชาวตรังพี่น้องพังงากระบี่ด้วย หรือพี่น้องชาวตรังที่อยู่ต่างจังหวัดต่างๆที่ชมรายการแหลงข่าวรอบเกาะไอเดียทีวีแปดอยู่ในขณะนี้นะครับถ้ามันทันไม่ไกลมากมายนะ ไปรวมนะครับโครงการนี้เป็นโครงการดีมากหัวใจสำคัญของโครงการนี้นอกเหนือจากการนำพาอาจารย์ฝรั่งเป็นเจ้าของภาษาไปซ่อนเด็กนักเรียนที่อยู่ในชนบทที่กันดาร ที่จังหวัดตรังอำเภอห้วยยอดนะครับโรงเรียนกลึงวิทยา ไม่เท่านั้นแต่มันเป็นลักษณะที่มันเนื้อกว่านั้นก็คือการให้โอกาสคน ให้โอกาสคนในเรียนรู้แม้กระทั่งสักคำเดียวนี่ครับที่เป็น yes no okay ก็แล้วแต่สักไม่กี่คำตรงนี้แต่มันมีคุณค่ามากตรงที่ว่าเราได้มีโอกาสสัมผัสกับคนที่เป็นเจ้าของภาษาอย่างน้อยเพิ่มความกล้าหาญขึ้นมาว่าเออเจอฝรั่งจริงๆมันเป็นแบบนี้นะเข้าไปจับมือเข้าไปพูดคุยได้ปะเนี่ยมันทำให้เราเกิดความกล้าขึ้นมาตรงนี้นะครับมันเป็นอานิสงส์ที่มีค่ามากสำหรับการให้โอกาสคนสร้างคนโดยการศึกษาแล้วก็สร้างพัฒนาสังคมให้มีความเข้มแข็งครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามชมรายการแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการโดยดีเสมอมาขอบคุณทุกๆท่านวันนี้เราทั้งหมดลาเพียงเท่านี้ก่อนครับพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไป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  ให้เที่ยว ปักใต้ ไปแลนั่งลุง ไปแลโนลา กินแกงใต้ปลา ไปกินสตอ ลองแลข้าวยำกินน้ำหมูดู